ก็สวัสดีครับ พี่น้อง ชาวนาเกษตรกรทุกคนพี่น้อง ก็หลังจากที่เมื่อวานเนาะเมื่อวานเราไม่ได้ลงคลิป <laughs> ก็ติดธุระพี่น้อง ติดธุระก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้พี่น้องได้ดู ได้ชมได้ฟังกัน ก็ คลิปนี้พี่น้องวันนี้ก็วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่19ป่ะ19หรือ20ไม่รู้ <laughs> ไม่แน่ใจเนาะ ก็วันนี้ก็ เงินไร่ละพันอีสานตอนล่างเข้า ก็ผมคิดว่าตึม <laughs> ตึมเลยแหละธกส.วันนี้นี่คิวแน่นพี่น้องคิดว่านะ ก็คลิปนี้พี่น้อง ก็พอดีว่ามี FC คอมเมนต์เข้ามา ก็อาจจะล้มๆหน่อยได้พี่น้องเด้อ คอมเมนต์เข้ามาก็เหมือนเดิมพี่น้องเดิมๆคำถามนี้แบบ คอมเมนต์เข้ามาเยอะกันซะเหลือเกิน ว่า ไอ้ทำนาแล้วนี่ทำทำไม ทำแล้วนี่มันขาดทุนทำทำไมไปทำอย่างอื่นดีกว่า คือ จะไปดักดานทำนาทำไม กับประมาณนี้แหละพี่น้องว่าทำแล้วไม่มีทุนทำแล้วไม่ได้กำไรทำทำไม ก็คือพี่น้องผมก็เคยตอบไปแล้วแหละว่าการเฮ็ดนานี่ มันกำไรน้อย ว่าง่ายคือมันถามว่ามันคุ้มไหม มันก็ไม่ค่อยคุ้มหรอก แต่ทำไมถึงชาวนา ทุกวันนี้ทำไมถึงยังทำก็หลักๆผมก็เคยตอบไปแล้วแหละว่า กินข้าวเป็นเพราะว่ากินข้าวก็เลยทำ แล้วถ้า สมมุติผมถามคุณคืนว่าเนี่ย คุณ เรียกว่ายังไงล่ะ คือคุณกินข้าวทุกวันเนี่ยคุณกินทำไม แม่นบ่ กินแล้วก็ขี้ออกอย่างเงี้ยแล้วคุณกินทำไม กินแล้วมันได้กำไรยังไงแม่นบ่ หรือไม่ก็ผมจะถามคุณคืนว่า แล้วไอ้พวกที่ลงอบต.เนี่ยลงอบต.ก็หัวละพันเนี่ยหัวละพันหัวละ500เนี่ย ลงอบต.แค่4 ปี แต่เงินเดือนอบต.แค่ 7-8 พันเนี่ยแล้วคิดว่า4 ปีเนี่ย มันจะคืนทุนได้ไหมล่ะ <laughs> อารมณ์มันก็ ประมาณนี้พี่น้องคล้ายๆกันกับการทำนานี่แหละ ก็คืออย่างสมมุติว่าเรามีนาอยู่แล้วเรามีนาอยู่แล้วเนี่ยคืออย่างผมนะมีนาเป็นของตัวเองก็ 7-8 ไร่แบบเนี้ย แล้วจะให้ไปทำอะไรล่ะ เฮาก็เฮ็ดนานี่แหละ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรากินข้าวไงพี่น้องมีนาให้ทำเราก็ทำ เฮ็ดมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่จนเฒ่าแล้วก็ยังทำก็เพราะว่ามันแบบนี้แหละพี่น้อง มันคือวิถีชีวิต แม่นบ่มันคือวิถีชีวิต จะให้เราไป ทำงาน สิให้เฮาไปเฮ็ดงาน ทำงานอยู่กรุงเทพ ได้เงินเยอะๆ ทำแบบนั้นมันก็ ผมก็เคยเฮ็ดมาแล้วพี่น้อง ผมเคยทำมาแล้ว ไปเฮ็ดงานกรุงเทพ ไปเป็นลูกน้องเขา ก็เสียเวลามาก็ 5 6 7 8 ปี ก็ไม่ได้อะไรกลับมาพี่น้อง ก็คือแล้วเนาะ คือมันสังคมกรุงเทพเนี่ย สังคมในเมือง สังคมโรงงานนะ หนุ่มโรงงาน สาวโรงงานแบบเนี้ย มันก็ไม่มีอะไรพี่น้อง ไม่มีอะไร ทำงานได้เงินมาก็อวดกัน โชว์กัน ซื้อโทรศัพท์มือถือ โชว์กัน อวดกัน มีอะไรนะ มีโบนัสออก โบนัสออกปลายปีอย่างนี้ก็ไปออกรถป้ายแดงมา ออกรถป้ายแดงมาแล้ว คิดว่าได้กำไรไหมล่ะพี่น้อง รถป้ายแดงมาตั้งคันละ 5-6 แสน 7 แสน 8 แสนอย่างเงี้ย ลงทุนไปกี่ปีล่ะ <laughs> แล้วเมื่อไหร่จะได้คืน อารมณ์มันก็คล้ายๆกันแหละพี่น้อง แม่นบ่ บางทีเนี่ย ขับรถไปได้ 5 ปี 6 ปี ตกรุ่นแบบเนี้ย อยากได้คันใหม่อีก เสียเงินไปดาวน์มาอีก 6 7 8 แสน 9 แสน ส่งงวดหมด 6 7 8 ปี แล้วพี่น้องคิดว่ามันได้กำไรคืนมาไหมล่ะ ก็คิดง่ายๆ ก็คิดประมาณนี้แหละพี่น้อง สำหรับคนที่ถามว่า เฮ็ดนาแล้วมันขาดทุน ทำนาแล้วมันขาดทุนเนี่ย ทำทำไม ไปทำอย่างอื่น ขายนาเลย ไอ้อย่างประมาณนี้ คืออารมณ์มันก็คล้ายๆกันพี่น้อง คือบางคนก็คอมเมนต์มาบอกว่า ให้หาความรู้ ให้เรียนสูงๆ ไปเป็นผู้บริหาร จะได้มีเงิน มีหน้ามีตาในสังคม คือสังคมในปัจจุบันนี้พี่น้อง สังคมในปัจจุบันเนี่ยมัน พี่น้องก็เห็นอยู่นะ คือมันเป็นระบบเส้นสาย เป็นระบบเส้นสาย ถ้าพี่น้องจะเข้าไปเป็นใหญ่เป็นโตน่ะ ถ้าลูกตาสียายสานี่ แล้วพร้อมสิได้เป็น ถ้าเงินไม่มีเนี่ย สำคัญคือเงิน เงินบวกอำนาจบารมีด้วยเนี่ย เห็นบ่ เขาแข่งกันลงนายก ลง อบต. ลงไอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ลง สจ. สว อะไรพวกเนี้ย เขาซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันแบบเนี้ย เขาลงแค่ 4 ปีอย่างเงี้ย แล้วคิดว่าที่เขาแข่งกันเนี่ย เขาแข่งกันเพื่อ จะ บริการประชาชนเหรอ แข่งกันเพื่อ จะช่วยเหลือประชาชนบ่ ก็ มันก็ไม่ใช่อะเนาะแม่นบ่ คือ คลิปผมเนี่ยพี่น้อง คือผม เสนอ ในแง่มุมที่ผมเห็น ที่ผมมอง ก็อย่างเช่นว่า โคกหนองนาเนี่ย ที่ผมถ่ายเนี่ย ที่เขาทำโคกหนองนาเนี่ยพี่น้องคิดว่ามันได้กำไรไหม คิดว่ามันได้กำไรไหม ก็มันมี ก็ตีความหมายเอาเองแล้วกันก็เหมือนการทำนานี่แหละทำนาเนี่ยคิดว่าได้กำไรไหม ก็ตีความหมายเอาเอง แต่คือคลิปที่ผมถ่ายเนี่ยคือผมตีแผ่ไงพี่น้องว่าผมทำนา แล้วผมเจอปัญหานี้ ทำนาแล้วมันขาดทุนมาตีแผ่ให้พี่น้องดูว่าใครที่คิดจะทำนาน่ะจะเจอปัญหาอะไรบ้างเนี่ยมันแบบนี้มันเรามองมุมนี้จะดีกว่าพี่น้องคือไม่ต้องไป ว่าไปด่ากันหรอกเหมือนที่ผมลงคลิปไอ้โคกหนองนาทำแล้วมันขาดทุนอ่ะ คนด่าผมเยอะน่ะทั้งที่คือผมเอาความจริงมาพูดใช่ไหมล่ะว่าเฮ้ยเราไปทำโคกหนองนาเนี่ย คือ แล้วเราจะไปหากำไรแล้วเราไปกู้หนี้ยืมสินมาแล้วเราจะไปหากำไรมาเนี่ยเป็นกอบเป็นกำเนี่ยมันไม่ได้เนี่ย คือเพื่อเป็นแนวทางนะเพื่อเป็นแนวคิดเนี่ยคือคนอีกกลุ่มหนึ่งเขาไม่ได้มองแบบนี้ไงพี่น้องเขาหาว่าผมนี่โจมตีเขาโจมตีว่าหามีอคติกับโคกหนองนาเสนอโคกหนองนาแต่ในแง่ลบแต่เขาไม่ได้ดูไม่ได้ดูลึกจริงๆว่าเฮ้ยการทำโคกหนองนา มันมีทั้งคนที่ได้กำไรมีทั้งคนที่ขาดทุนมีทั้งคนที่เจอปัญหาประสบพบปัญหาอะไรบ้างอย่างเช่นน้ำแห้งแบบนี้หรือไม่มีทุนไปต่ออะไรพวกนี้หรือไม่ก็ไปกู้หนี้ยืมสินมาแล้วมันจะเป็นแบบสภาพนู้นสภาพนี้คือเขาไม่ได้มองมุมนี้เนี่ยเขาดูคลิปผมปุ๊บเนี่ยเขามองเลยว่าผมโจมตี เหมือนกันกับที่ผมเสนอ ทำคลิปไปว่าทำนานี่อย่าไปทำเลยทำแล้วมันขาดทุนทำนาเนี่ยมันมีแต่จน คือเขาไม่ได้มองว่าเฮ้ยต้นทุนในการทำนาที่ผมเสนอไปมันเท่านั้นเท่านี้เท่านี้น่ะมันขาดทุนนะ คนที่ทำนาน่ะคุณจะต้องเจอปัญหาแบบนี้นะเขาไม่ได้มองแบบนี้เขาก็ พูดมาเลยเขาก็เม้นมาเลยว่า ทำนาขาดทุนก็ไม่ต้องทำเนี่ยคือ <laughs> มันพูดยากเนาะมันพูดยากเอาเป็นว่า คือคลิปผมก็จะเสนอ ปัญหาที่เห็นปัญหาที่เจอผมเจออะไรผมก็ถามผมเจออะไรผมก็ถ่ายอันนั้น ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางแล้วกัน ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อเป็นแนวคิดว่า ทำอาชีพนี้แล้วจะเจอแบบนี้ทำนาแล้วเนี่ย จะหากำไรจากการทำนามันยาก ดูแบบนี้ดีกว่า ดีกว่าจะยังไงล่ะ เหมือนที่คอมเมนต์มาว่าคอมเมนต์มาถาม คอมเมนต์มาโจมตีเนี่ย มันดูแล้วมันก็อาจจะไม่สร้างสรรค์เนาะ แม่นบ่ ทั้งๆที่เราก็เสนอความจริงให้พี่น้องได้ดู ก็คือว่าละ ก็ไม่ว่ากันเนาะ ร้อยแปด ร้อยพ่อพันแม่ ความคิดก็แตกต่างกันไป อ่ะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ เล่าสู่กันฟัง อาจจะไม่มีสาระอะไรมากมาย ก็ส่ำนี่ล่ะ